ผลผลิตวันนี้นะคะที่เก็บมาถั่วอันนี้ก็รอบ3อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆที่ได้มา แล้วก็บักเก็ต1อันนะคะ ที่ไปตลาดนัดเมื่อเช้ามาค่ะ ก็ซื้อต้นไม้มาด้วย มาปลูก ปีนี้สตรอเบอรี่ไม่ออกค่ะ เพราะว่าเจอแมลงกินหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าแมลงอะไรเนี่ยมากินใบเพื่อนๆดูสิ น่าสงสารเขาเนาะ เก็บมะเขือเทศเพื่อนๆโอ้โอ เซ็งเป็น ดูดิ ปอกถั่วกันเพื่อนๆดูว่ามันจะแก่หรือเปล่า เดี๋ยวดูข้างบ้านเรา ตอนที่เขายังไม่แก่ค่ะ เขาแก่อร่อย หวานกรอบ นี่หลังจากที่น้าหมีเก็บไปใช่ปะเขาก็ออกมาอีกแล้วอะน้าหมีต้องตัด จะได้ไม่หนัก ผลผลิตวันนี้นะคะที่เก็บมาถั่วอันนี้ก็รอบ3ถั่วลันเตาอ่ะออกนิดเดียวปีนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็อันนี้จะเป็นมะเขือเทศสีทองเนี่ยค่ะเพื่อนๆ กินสลัดอร่อยมากเลย อันนี้ก็จะใส่พวกสลัดแซนด์วิช อันนี้ก็เป็นพริกเผ็ดนะคะ ของเม็กซิกันจะชอบมากเนี่ย แต่บ้านเราเรียกผักอะไรเนาะ เรียกพริกอะไรเนาะเนี่ย จำชื่อไม่ได้เพราะว่าพริกขี้หนูชี้ฟ้าใช่ป่ะ มันจะยาวกว่านี้เนาะของไทยอ่ะ อันนี้มันจะป้อมๆอะค่ะ เพื่อนดู ก็ได้แล้วแหละ